And I can't seem to get enough. I could live here for ages.
ฮัลโหลเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาประกาศนิดนึง จะบอกว่า กฐินวัดน้ำตกธรรมรสนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งทางเราปีนี้แจกเสื้อเหมือนเดิม เสื้อก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นเสื้อไซส์ ไซส์แบบ M ถึง L นะคะสำหรับสาวๆ นี่ ตัวนี้ก็จะไซส์ใหญ่หน่อย น่ารักน่ารักนะคะ ก็แวะมากันได้ สาวๆที่อยู่ละแวกนี้ที่แบบติดตามกัน มาตลอดนะคะ ที่มา งานกฐินทุกปีนะคะ แวะมาได้นะคะ เราจะแจกเสื้อ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มาโชว์นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมมาเลือกมาหยิบมาจับกันดูนะคะ เสื้อผ้าเหล่านี้นะคะ เราได้รับบริจาคมาจากพี่ๆที่รู้จักกันนะคะ อันนี้จะเป็น เสื้อผ้ามือหนึ่งนะคะ ทั้งหมดเลย ก็จะมีตามมาอีกเรื่อยๆนะคะ ให้หยิบจับกันนะคะ เลือกได้เลยเต็มที่นะคะ ส่วนอาหารปีนี้ เราว่าจะทำแซนด์วิชนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมมาหรือเปล่า ดูงบประมาณกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะพับเก็บ เข้าถุงนะคะ ตัวนอกนี่ก็ เป็นของที่จะมาแจกนะ แต่ขอใส่ก่อน โอ้ร้อน เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วเด้อ <laughs> เอาคืนเขาค่ะ มันไม่เหมาะกับหน้าเรา แต่สวยนะ สี สีครีม